คากันอยู่เนาะนะคะก็วันศุกร์ว่างหั้นเราก็ได้ลุ้นนะคะลุ้นการแสดงกันเนาะก็ดีใจกับปฐมออเดอร์โชว์นะคะก็ดีใจกับเพชรลำเพลินดีใจกับคำผุนรวมมิตรนะคะทุกคณะนะคะเต็มที่เต็มที่มากๆเลยพี่น้องหลายคนนะคะอาจจะถามว่าอ่าพี่น้องหลายคนนะคะมีพรเห็นคอมเมนต์เนาะกับเขาไปเห็นคอมเมนต์ตาม TikTok แหน่เขาไปเห็นหลายๆอย่างแหน่นะคะก็แม่พรก็อยากเว้าให้พี่น้องฟังนะคะที่นะคะอ่ารอบชิงชนะเลิศเนี่ยนะคะพี่น้องที่มีศิลปินรับเชิญสามคณะ <coughs> นะคะสามคณะเราก็สิมีของของวงเพชรลำเพลินเราก็สิเป็นน้องอุ๋งอิ๋งเนาะของอ่าทีมงานคำผุนรวมมิตรก็สิเป็นน้องเปาวลีของทีมงานปฐมออเดอร์โชว์เพิ่นก็สิเป็นอ่าน้องเต๋าภูศิลป์นะคะก็แต่ละคณะนี่นะคะพี่น้องทางรายการเพิ่นจัดมาให้เราเองเด้อพี่น้องเด้อนะคะแม่พรบ่ได้เราบ่ได้อ่าหาผู้ใดผู้หนึ่งเข้ามาในในในอ่ารอบชิงชนะเลิศนี้นะคะพี่น้องแม่พรสิเว้าให้พี่น้องให้เข้าใจตรงนี้นะคะหลายคนก็สิสงสัยว่าเอ้าเอ่อน้องอุ๋งอิ๋งคือได้มามาอยู่ในช่วงนี้อะไรอะไรยังไงจั่งซี้นะพี่น้องเนาะแม่พรก็จะเว้าให้พี่น้องฟังว่าอันนี้เป็นคอนเซปต์ของของทางรายการศึกจักรวาลหมอลำเพิ่นนะคะบังเอิญมากทีนี้พี่น้องบังเอิญว่ารอบชิงชนะเลิศเนี่ยบังเอิญวงเพชรลำเพลินได้น้องอุ๋งอิ๋งเข้ามาร่วมรายการเข้ามาร่วมไลฟ์เราในในไลฟ์นั้นจริงๆแล้วนะคะพี่น้องจริงๆแล้วอ่าไลฟ์รอบชิงชนะเลิศเนี่ยเป็นของเรานี่สิเป็นไลฟ์ของเราเตรียมไว้นะคะจะซึ่งซึ่งทางทางเพชรลำเพลินเองอะทางแม่พรทางผู้ใหญ่บ้านนี่เราไม่รู้หรอกว่าไลฟ์ชิงชนะเลิศเนี่ยสิมีแบบใดแหน่เรายังไม่รู้นะคะทางบัดนี้ตอนแรกน่ะเราสิเฮ็ดแบบอ่าจะเป็นโชว์คอนเซปต์จากเปิดฤดูเอ่อเปิดเปิดอ่าเปิดเปิดการแสดงจนฮอดเต้ยลาตั้งแต่โชว์โชว์วงพี่น้องโชว์วงมาเปิดตัวอ่าศิลปินผู้นำทีมงานมาเปิดลำเป็นเรื่องเป็นนิทานแล้วก็มาเต้ยลา เอ่อ ลำลองลำลาแล้วก็มาเต้ยลา อันนี้เราจะเป็นแบบว่า อ่า เป็นฉบับย่อ เป็นฉบับย่อของ ของคำว่าหมอลำเพลิน เราอยากเอาตรงนี้นะคะ เราอยากเอาตรงนี้มาถ่ายทอดให้พี่น้องเบิ่งว่าฉบับย่อเรานี่มีอิหยังแหน่ ตั้งแต่เริ่มเปิดทำการแสดง ตั้งแต่เริ่ม อ่า เจ้าภาพเปิดงาน ตั้งแต่เริ่มเจ้าภาพเปิดงานว่ามีอะไรบ้าง อันนี้คือเราจัดไว้ตั้งแต่แรกแล้วนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง ซึ่ง ซึ่ง อ่า เพิ่นสิให้เวลาแค่ สิบ นาทีของแต่ละคณะ ทีนี้นะคะ ทางรายการ ทางช่องเพิ่น เพิ่นก็เลย เอ่อ แจ้งมาบอกว่ามีศิลปินรับเชิญ แต่ละคณะ สาม คณะนี้จะมีคณะละ หนึ่ง คน เราจัดเป็นคอนเซปต์ของเราตั้งแต่เปิด เปิด เปิดการแสดงจน จนถึงเต้ยลา อันนี้คือเราเตรียมไว้แล้วนะคะ เตรียมไว้มื้อเราสิชิงชนะเลิศ เสร็จแล้วปุ๊บ ทางรายการแจ้งมา บอกว่า เอาล่ะ มีน้องอุ๋งอิ๋งแล้วนะ มีน้องอุ๋งอิ๋งมา มาช่วยโชว์ มา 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 มาเพิ่มสีสัน อุ๊ย ทางวงเราก็ ก็ตื่นเต้นนะพี่น้อง ตกใจว่า อุ๊ย จริงเหรอ แล้ว แล้วคณะ สะ อ่า อ่า สองคณะเพิ่นมี อั่น มีผู้ใดน้อจั่งซี้ เรา ซึ่งเราก็บ่รู้จักเดะ แม่พรบ่รู้จักเดะพี่น้องว่ามี มีผู้ใดแหน่ ซึ่งเรารู้จักแต่ว่า อ่า เพิ่น เพิ่นให้อุ๋งอิ๋งน่ะ น้องอุ๋งอิ๋งมา มาโชว์สีสันคณะเรา ทีนี้เราก็เลยเอาใน ใน ใน ในเวลา สิบ สิบ นาทีนี่เนาะ เฮ้ย เราจะทำยังไง ซึ่งเราสิเฮ็ดจั่งใด ซึ่งโชว์ของน้องนี่ เราสิเอาเวลาประมาณใด จั่งสิ จั่งสิ หลายหลายสิ่งจั่งสิ smooth จั่งสิสมดุลนะคะพี่น้อง แม่พรสิเว้าให้ฟังเนาะ ว่ามันออกมาแบบนี้ ที่ ที่ออกมาแบบนี้นะคะ ก็คือเราก็เลย เอาล่ะ เอ่อ น้องอุ๋งอิ๋งมาช่วยสร้างสีสันแล้ว เราจะทำยังไงให้มัน ให้มัน smooth ให้มัน balance ให้มันออกมาดีที่สุด เราก็เลยได้ตัด เราก็เลยได้ตัด ตัด อ่า ช่วงโชว์วงออก อ่า เพิ่นจะเพิ่มให้เราแค่ สอง นาที สอง นาทีก็เลยเพิ่ม เพิ่มช่วงที่น้องอุ๋งอิ๋งออกเนี่ย เพิ่นเพิ่มให้ สอง นาที เป็น สิบสอง นาที เป็นคณะละ สิบสอง นาทีนะคะ จากคณะละ สิบ นาทีเนาะพี่น้องเนาะ หนึ่งละ แม่พรจะเว้าให้ฟังเลยว่า หนึ่งละ กฎของการแสดงเนี่ย ศิลปินไม่ให้เกิน สามสิบถึงสี่สิบ คน รวมทั้งนัก อาจารย์นักดนตรีด้วย คือบ่ให้เกินนั้นนะคะ อ่ เสื้อผ้าหน้าผมชุด เราก็ต้องเอาเข้ากับคอนเซปต์ของเราว่า อ่า ของเรานี่คือลำเพลินล่ะ คำว่าลำเพลินก็คงจะความอลังการก็คงสิบ่ได้มากมายเพราะว่าเราใส่สั้นเนาะพี่น้องเนาะ เราชูคำว่าเอกลักษณ์ลำเพลินเราก็สิใส่สั้นกัน แต่ว่ารอบชิงชนะเลิศนี่เราก็สิมีตั้งแต่โชว์วง เฮ็ดจั่งใดโชว์วงเราสิจัดจั่งใดมันจั่งสิสวยงาม แม่พรก็ต้องรอบนี้ก็สิหลายๆอย่างจักหน่อยนะคะพี่น้องคือพี่น้องเห็นนั่นล่ะนะคะไสสิไสสิอ่า อ่าชุดขน นู่นนี่นั่นหลายๆอย่างแล้วก็เราจัดยังไงให้น้องดูดี จัดจั่งใดจั่งสิให้น้องอุ๋งอิ๋งออกมาแล้วก็ให้ให้ให้สมดุลกันที่สุด ในช่วงที่น้องออกนะคะกะแม่พรก็บ่ได้บ่ได้เตรียมอิหยังทั้งนั้นเลยพี่น้องก็ไปเจอกันวันที่เราอัดรายการ กับน้อง เราไปเจอกันวันที่อัดรายการด้วยก็ไม่ได้ไม่ได้เตรียมอะไรเลยเราก็ไปเจอกันแล้วก็ไปเตรียมงานกันอยู่หั้นเลยนะคะ ก็จะมีเราก็จะเตรียม โชว์ให้น้องเตรียมแดนซ์เตรียมอะไรแล้วก็มันจะมี ร่วมด้วยช่วยกันได้เป็นพี่น้อง นะคะทำไมน้องนีน่าทำไมน้องเนเน่ นางเอกของเฮานี่ถึงได้ร่วมแจม นะคะ ก็จะมีพี่น้องสังเกตว่าแต่ละคณะนะคะเพิ่นเฮ็ดออกมาเพื่อ ที่จะได้ร่วมด้วยช่วยกันให้มันเกิดเป็นไลฟ์สมบูรณ์ที่สุด นะคะ เขามาแจมให้สมบูรณ์ที่สุด ซึ่งนะคะทางรายการแล้วก็ขอขอบคุณนะคะทางรายการนะคะที่ มันเป็นอะไรที่ลงตัวมาก แล้วก็เฮาก็ได้น้องอุ๋งอิ๋งนะคะคือจริงๆแล้วเนี่ย อ่าศิลปินสามท่านเนี่ยที่มารับเชิญเนี่ย เฮาก็บ่รู้ดอกว่า ผู้ใดสิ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 ได้โชว์คณะใดอันนี้คือทางวงบ่ได้รู้จักเลยนะคะทางทางรายการจัดจัดให้เราตรงนี้ว่า เออ ทีนี้ มันบังเอิญมันลงตัว มันมันเรามันมันทุกอย่างมันลงตัวเราก็เลยจัดให้ออกมาแบบนี้ซึ่ง เราก็เลยตัดตรงเพลงโชว์วงออก เอาของน้องอุ๋งอิ๋งไปแทน สตาร์ทบึ้มขึ้นที่แรกนะคะก็จะเป็น พี เอส ดี นะคะมาเปิดงานเสร็จปุ๊บ เสร็จงานเปิดงานเสร็จปุ๊บมันก็จะเป็นโชว์วงนะคะจริงๆแล้วมันจะเป็นโชว์วงเลยโชว์วงประมาณ อ่าสองนาทีกว่านาทีกว่าสองนาทีกว่านี่แหละนะคะพี่น้องให้ให้แบบ balance ที่สุดทีนี้อุ้ยลองไปทำแล้วอ้าว เวลาเวลามันมันหลายเด้บัดนี้พี่น้องมันเกิน ตัดออกบัดนี้ เกินแล้วก็ต้องตัดออก ตัดออกให้มันทอนทอนลงให้มันตรงให้ตรงกับเวลาที่ที่ได้จำกัดเอาไว้ ก็เลยออกมาประมาณนี้นะคะน้องนีน่าก็ได้ร่วมแจมกับพี่อุ๋งอิ๋งแล้วก็น้องเนเน่ด้วยนะคะก็ วัยรุ่นเพิ่นสามคนเพิ่นก็ซอยกัน มันก็เป็นอะไรที่ลงตัวที่สุดนะคะสำหรับไลฟ์ชิงรอบชิงชนะเลิศนะคะก็ถือว่าสามคณะลงตัวทุกคณะพี่น้องเฮาแต่โจทย์จะออกมาตรงที่ว่าคณะใดเป็นหมอลำที่สุดเนาะพี่น้องเนาะอันนี้แม่พรขอชมเชยขอยกย่องศิลปินนำกันเลยนะคะก็แต่ละคณะไม่ธรรมดาจริงๆนะคะแต่ว่าบัดนี้เฮานี่พันพันถิ่มตรงนี้บ่ได้ถิ่มคำว่าเป็นลำเพลินเนี่ยพี่น้องเฮาก็เลยคือลำเพลินกกขาขาวเนี่ยมือรอบชิงชนะเลิศเนี่ยพวกเราเตรียมเตรียมชื่อเอาไว้นานแล้วชื่อกลอนลำว่าลำเพลินกกขาขาวนะคะแต่ว่าเรายังไม่ได้เนื้อหาสาระอีหยังต่างๆนี่เฮาบ่ทันได้ลงตัวอ่าแล้วก็ขอบคุณอาจารย์ซออาจารย์ซ้อเกษตรวิสัยนะคะอาจารย์ครูไออ่าแล้วก็ครูชนสายชนเฮานี่ล่ะพี่น้องนะคะแล้วก็อ่าน้องๆอาจารย์นักดนตรีว่าสิเป็นอ่าอาจารย์แม็กน้อยนะคะอาจารย์แม็กน้อยอาจารย์แม็กกี้แม็กกี้สายนิ่งเฮานี่ล่ะนะคะเอ่อออนิโน่แล้วก็ทีมงานเพชรลำเพลินแบรนด์ทุกคนร่วมด้วยช่วยกันมันถึงออกมาแบบนี้